สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับซึ่งก็มาอัปเดตแอปหาเงินฟรีนะผมที่มีชื่อว่าแอป Lucky Quiz นะครับก็แอปนี้นะผมก็ได้เพิ่งถอนเงินไปเมื่อวานอยู่ที่ สองร้อย บาททุกคนอันนี้เลยเนาะก็ได้ถอนไปเมื่อเวลา สองทุ่มสี่สิบเอ็ด นาทีด้วยกันนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับในการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเราไปนะครับรับชมในส่วนของวิธีการ ปั๊มเหรียญกันนะครับหรือวิธีการหาเหรียญสะสมนั่นเองทุกคนนะก็อันนี้คือหลักฐานการถอนเงินนะครับอ่าเราถอนไปอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับอันนี้เนาะก็อันนี้คือผมจะเปิดที่แอปของ Lucky Quiz นะครับดีนะนะ แอปนี้นะเป็นแอปเกี่ยวกับการทำแบบสำรวจไม่ใช่ดิแอปนี้เกี่ยวกับการทำการการตอบนะครับคำถามเนาะไม่ใช่ทำแบบสำรวจนะเป็นการตอบคำถามนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับอันนี้เลยเนาะแล้วก็ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็ให้เรากดข้ามไปเลยนะครับแล้วก็ให้เรามาที่ของฉันนะครับจากนั้นก็ให้เรามาที่การถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินตรงนี้นะครับมันก็จะมีในส่วนประวัติการถอนเงินแล้วก็เมนูการถอนเงินนะครับ ผมได้ถอนไปนะเมื่อวานเข้าบัญชีของ TrueMoney Wallet นะครับมันจะมีอยู่ด้วยกันสิบ บาท สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท แปดร้อย บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับแต่ว่าเงื่อนไขของการถอนเงินมันต้องมีเหรียญแล้วก็มีเพชรด้วยควบคู่กันไปนะครับอย่างเช่นการถอนเงินสิบ บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่ หนึ่งแสน เหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ส่วนการถอนเงินสองร้อย บาทนะครับต้องใช้เหรียญอยู่ที่สองล้านเหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ สองพัน เพชรนะครับการถอนเงินอยู่ที่สี่ร้อย บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่สี่ล้านเหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่สี่ร้อยเพชรด้วยกันนะครับส่วนการถอนเงินอยู่ที่แปดร้อย บาทก็ต้องใช้เหรียญอยู่ที่แปด ล้านเพชรแล้วก็แปดล้านเหรียญนะครับแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ แปดพัน เพชรด้วยกันนะครับส่วนการถอนเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต้องใช้เหรียญอยู่ที่สิบสี่ล้านเหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เพชรด้วยกันนะครับ ส่วนการถอนเงินเข้าบัญชีของ paypal สามารถถอนได้ตั้งแต่หกดอลลาร์นะต้องใช้เหรียญอยู่ที่สองร้อย สอง สองล้านหนึ่งแสนเหรียญแล้วก็ใช้เพชรอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ ก็อื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับหรือถ้าคุณอยากเติมเงินโทรศัพท์ก็ตรงนี้เลยนะสามารถเติมง่ายเติมได้ตั้งแต่สองร้อยบาทแล้วก็สี่ร้อยบาทนะครับอ่าเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินที่ผมได้ถอนไปเมื่อคืนนะ อยู่ที่สองร้อยบาทนะผมนะผมถอนไปเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีนะครับเงินเข้ามาเวลา อ่า สองทุ่มสี่สิบเอ็ด นาทีนะครับก็ใช้เวลารวมๆกันแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่านะครับก็ได้รับเงินแล้วทุกคนนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะก็ให้เราย้อนกลับไปนะครับตรงนี้นะก็อ่ ชัดเจนนะว่าแอปนี้นะครับสามารถยังยังสามารถสร้างรายได้ต่อไปได้นะครับเรามาตรงไหนต่ออ่ะเรามาที่หน้าหลักนะครับตรงนี้นะหน้าหลักนะครับ อ่าแอปนี้อย่างที่ผมบอกขั้นต้นว่าเป็นแอปเกี่ยวกับการตอบคำถามนะครับตอนนี้ผมอยู่ในระดับที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าแล้วนะครับอ่ะเรามาตอบคำถามกันดีกว่านะคำถามมันก็จะบอกว่าฮอกกี้และฮอกกี้และฮอกกี้น้ำแข็งเป็นกีฬาเดียวกันหรือไม่ตอบว่าไม่ใช่นะครับตรงนี้นะอ่ะแล้วก็เราก็ตอบถ้าเราตอบถูกนะครับเราก็จะได้รับเหรียญเข้ามานะครับอันนี้คือเหรียญนะครับอ่ะอย่างที่ผมบอกนะการถอนเงินต้องใช้เหรียญแล้วก็ใช้เพชรนะครับฉะนั้นเราก็ต้องหาเหรียญไปด้วยแล้วก็หาเพชรไปด้วยนะครับโอเคเราก็ตอบคำถามต่อไปนะ คำถามต่อไปเกี๊ยวเกี๊ยวเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศใดนะมีจีนญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ผมเดานะเป็นประเทศจีนโอเคถูกต้องนะครับก็ได้รับมาอีกประมาณยี่สิบหกเหรียญด้วยกันนะครับอ่าผมก็กากบาทไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำคำถามต่อไปเนาะเรามาที่ตรงนี้ดีกว่านะครับตรงนี้คือเป็นในส่วนของการหาเหรียญแล้วก็หาเพชรนะครับกดเข้าไปนะซึ่งเมนูนี้ก็คือเป็นเมนูของการ เช็คอินนะครับอ่าวันนี้ผมก็ได้เช็คอินอีกวันหนึ่งก็ได้รับเหรียญอยู่ที่ หนึ่งพัน เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้เราก็กดฉันทราบแล้วนะซึ่งถ้าเราเช็คอินจนครบวันที่ห้านะครับไม่ขาดนะครับก็คือเมื่อวานก็คือวันนี้เราเช็คอินพรุ่งนี้เราก็เช็คอินต่อเมื่อเดือนนี้เราก็เช็คอินต่อก็คือวันที่ห้าเราก็จะได้รับเพชรนะครับสิบเพชรด้วยกันนะครับและถ้าเราเช็คอินจนครบนะเราก็จะได้รับรางวัลทั้งหมดเลยนะสามร้อยเหรียญสิบเพชรสามร้อยเหรียญ สองพัน เหรียญสามร้อยเหรียญนะจนถึง หนึ่งหมื่น เหรียญด้วยกันนะครับตรงนี้โอเคนะครับมาที่ ตรงนี้ต่อนะย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ภารกิจนะครับภารกิจก็คือเป็นในส่วนของวิธีการหาเหรียญแล้วก็หาเพชรนะครับอ่ะซึ่งภารกิจของการที่เราจะหาเหรียญแล้วก็หาเพชรหนึ่งก็คือเป็นการเช็คอินสองการดูวิดีโอโฆษณาแปดวิดีโอด้วยกันก็คือแปดครั้งนะเมื่อเราดูจนจบเราก็จะได้รับอยู่ที่สามร้อยกับสองเพชรด้วยกันอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับดูวิดีโอสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเราดูไปหนึ่งครั้งเราจะได้รับอยู่ที่ สามพัน ขออภัยนะผมสามร้อยเหรียญแล้วก็สองเพชรหรือเปล่านะครับโอเคผมก็จะกดคำว่าดูตรงนี้นะครับ โอเคทุกคนนะครับเมื่อกี้ก็ได้ลองดูวิดีโอแล้วก็จนจบไปนะครับก็ปรากฏว่าเราดูวิดีโอแต่ละครั้งเราก็จะได้รับเหรียญนะครับก็ครั้งละสามร้อยเหรียญแล้วก็สองเพชรด้วยกันนะครับปรากฏว่าก็ดังนี้เลยนะครับ อ่านะครับเราก็กดคำว่าฉันทราบแล้วนะครับสมมติว่าเราดูไปแปดวิดีโอนะแปดคูณสองเป็นสิบหกใช่ไหมก็เป็นเท่ากับสิบหกเพชรส่วนเหรียญก็ คูณแปดไปก็เท่ากับ สองพันสี่ร้อย เหรียญนะครับตรงนี้นะถ้าเราทำภารกิจตรงนี้หมดนะครับโอเค อ่ามาที่ภารกิจต่อมาก็คือภารกิจของการรับเหรียญโดยการเชิญเพื่อนนะครับโดยการรับเหรียญโดยการ ชวนเพื่อนนะครับตรงนี้ก็คือภารกิจนี้มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราไปแนะนำหรือไปชวนคนมาเล่นแอปพลิเคชัน Lucky Quiz นะครับอ่าเรากดตรงนี้ไปนะเชิญนะครับตรงนี้ก็ จะมีให้เรานะครับทำภารกิจก็คือให้เรากดเชิญทันทีปั๊บเลย แล้วก็ให้เราคัดลอกเนื้อหานี้นะครับ กดคัดลอกไปปั๊บนะ แล้วก็จากนั้นมันขึ้นว่าคัดลอกสำเร็จ ให้เรากดคำว่าคัดลอกนะ ถ้าเราขอไปทุกคนนะเมื่อกี้คือเรากดเชิญทันทีปั๊บเลย แล้วก็กดคัดลอกเนื้อหา อันนี้คือเป็นการคัดลอกเนื้อหาตรงนี้นะ และเราก็ไปโพสต์ไม่ก็ไปส่งให้กับในแชทนะ เมื่อแชทเขากดไปนะเราก็ ให้เราส่งอันนี้ต่อแล้วก็คัดลอกต่อแล้วก็ให้เราส่งรหัสนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ในแชทเมื่อกี้ ไปกรอกนะในส่วนของเมนูภารกิจก็คือกรอกตรงนี้ทุกคนนะในส่วนของ กรอก ไอ ดี คำเชิญนะให้ในแชทเขากรอกไปนะเมื่อในแชทเขากรอกไปแล้ว เขาจะได้รับเหรียญอยู่ที่ สามพัน เหรียญนะครับ ส่วนเราล่ะ ส่วนเราที่เป็นคนแนะนำนะจะได้รับอะไรนะ ส่วนเราก็จะได้รับมาที่หน้าเชิญใหม่ จะได้รับไป แปดพัน เหรียญก็ต่อเมื่อในแชทนั้นได้กดลิงก์เราแล้วก็อัปโหลดแล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Lucky Quiz นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็จะได้รับไปเลยนะครับ อ่า แปดพัน เหรียญนะครับตรงนี้ แล้วก็จากนั้นก็นะครับ อ่า ห้าสิบ เพชรนะ เราจะได้รับก็ต่อเมื่อในแชทนะไปทำการตอบคำถามตรงนี้ นี่ตอบคำถามตรงนี้นะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ ข้อภายในวันเดียวนะ ก็คือเขาสมัครวันนี้ วันสมมติว่าเขาสมัครวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์นี้เขาทำภารกิจด้วยการตอบคำถามจนครบ ยี่สิบ ข้อเขานะครับ เราก็จะได้รับเพชรอยู่ที่ ห้าสิบ เพชรนะ ต่อมาก็คืออีก สี่หมื่นสองพัน เหรียญเราจะได้รับก็ต่อเมื่อในแชทเมื่อกี้เขาไปทำเขาไปตอบคำถามนะทุกวันนะเป็นเวลา สาม วันด้วยกันนะจนครบ ยี่สิบ ข้อ ก็คือว่าวันละ ยี่สิบ ข้อนะจนครบ สาม วันนะเราก็จะได้รับเหรียญทองอยู่ที่ สี่พันสองหมื่น เหรียญทองด้วยกันนะครับ อันนี้คือ หนึ่ง คนนะ ซึ่งเหรียญทองตรงนี้มันจะไม่เข้าในส่วนของ ระบบเก็บเหรียญอีกนะครับ มันจะเข้าก็ต่อเมื่อเราไปที่หน้าภารกิจ แล้วก็กดคำว่ารับเหรียญตรงนี้กดเข้าไปปั๊บเลยอ่าผมกดไปแล้วก็กดคำว่าฉันทราบแล้วนะครับ ทีนี้เหรียญเมื่อกี้ก็จะถูกโอนไปยังตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมเมื่อกี้มี เก้าสิบ กว่าบาท ตอนนี้มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับ ส่วนเพชรก็เหมือนกันนะ เพชรก็เหมือนกันตอนนี้ผมมีอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด เพชร ถ้าผมรับนะประมาณ หนึ่งร้อย เพชรนะ กดไปปั๊บเลย อ่าคะแนนเพชรก็จะเลื่อนเป็น เก้าพันสองร้อยสิบแปด เพชร เห็นไหมอ่ามันก็จะ อ่าเซฟไปในส่วนนี้นะครับ ที่เหลือเราก็ทำภารกิจอื่นๆต่ออย่างเช่น ภารกิจนี้เป็นภารกิจรายวันนะ ตอบคำถามให้ จบ ห้าสิบ ข้อนะ ทุกวันนะ ก็จะได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญแล้วก็อีก หก เพชรนะครับ ส่วนภารกิจนี้คือหมุนวงล้อแห่งโชคชะตา ห้า ครั้ง แล้วก็กดคำว่าไปจับรางวัลไป แล้วก็ไปหมุนตรงนี้นะครับอ่ะกดหมุนไปเลยนะ เราหมุนให้ครบ ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ เราก็จะได้รับเหรียญไปนะ อันนี้ถ้าเราอยากได้คูณสองเราก็กดรับชมวิดีโอโฆษณาไปหนึ่งครั้ง ถ้าเราอยากได้แค่ สองร้อยหกสิบเอ็ด เพชร ให้เรากดคำว่ากากบาทปิดไปนะครับ จากนั้นก็เราก็กดหมุนต่อนะอ่าให้ครบนะ ตอนนี้ผมมีอีก สี่ อันด้วยกันนะ เราก็กดให้หมดนะ ประมาณ ห้า อันด้วยกัน แล้วก็เราก็ไปรับรางวัลในส่วนของภารกิจเมื่อกี้นะครับ ก็ทำตามแบบนี้เลยนะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีเพชรด้วยแล้วก็มีเหรียญด้วย ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะได้รับเท่าไหร่นะ อันนี้ผมเปิดมาได้รับไป สี่ร้อยสิบแปด เหรียญด้วยกันก็ถือว่าเยอะมากเนาะ เพราะว่าหมุนไปแล้วก็ได้รับเป็นกล่องของขวัญนะครับ อ่ะมาอีกครั้งหนึ่งนะ มีอีก สอง ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็ได้รับเป็นในส่วนของเหรียญเหมือนเดิมก็เป็นแค่ สองร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้รับเป็นอะไร อ่ะ ได้รับเป็นเหรียญเหมือนกันนะครับ สองร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ กดกากบาทปิดไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปนะครับ แล้วก็มารับรางวัลในส่วนของภารกิจที่เราทำเมื่อกี้ได้รับมาอยู่ที่ สองร้อย เหรียญแล้วก็อีก สอง เพชรด้วยกัน กดคำว่ารับไปเลยนะครับ แล้วก็ฉันทราบแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เหรียญแล้วก็เพชรที่เราทำภารกิจเมื่อกี้ก็จะมาสะสมอยู่ในข้างบนนี้นะครับผม โอเคนะ เลื่อนลงมาข้างล่างต่อทุกคนนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นรับเหรียญโดยการเชิญเพื่อนนะครับ อ๋อ เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็น สี่หมื่น กว่า ที่จริงมันจะรับอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญทองนะครับ แล้วก็เพชรนะครับคนละ ห้าสิบ เพชรด้วยกันนะ อันนี้คือหมุนวงล้อเราก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราก็ไปถอนเงินก็มาที่คำว่าของฉันนะ เพราะว่าเราได้รับเหรียญแล้วได้รับเพชรแล้วแล้วก็มาถอนเงินกดตรงนี้ไปนะครับ มาดูกันว่าหน้าการถอนเงินก็ขั้นต่ำอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับว่าสามารถถอนได้ตั้งแต่ สิบ บาทจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ผมจะกดถอนที่ อ่า สิบ บาทหรือเปล่า เออไม่กดแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอสะสมไว้แล้วกันนะเพราะว่า เสียดายเพชรมากกว่าว่าเพชรมันหายากเนาะส่วนเหรียญทองมันหาง่ายเนาะโอเคนะสำหรับวิดีโอนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของแอป Lucky Quiz นะเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับใครที่สนใจนะครับในการหาเงินฟรีจากแอปที่มีชื่อว่า Lucky Quiz นะก็ก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้กันได้เลยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ